ในทูเมืองแห่งสุข ตอน ก้าวแรกของการบริการสุขภาพทุกมิติ จากนโยบายหลักด้านสุขภาพพลานามัย ดอกเตอร์ชัยอนันท์ สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ ได้ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝั่งอันดามัน เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ตลอดจนประชากรในเขตพื้นที่อันดามัน เพื่อให้ชาวเมืองกะทู้ได้มีโรงพยาบาลใกล้บ้าน สามารถรักษาพยาบาลได้เทียบเท่าโรงพยาบาลชั้นนำนับเป็นก้าวแรกของโครงการศูนย์ส่งเสริมสุขภาพอันดามัน ศูนย์แพทย์ที่พร้อมยกระดับการบริการทางด้านการแพทย์ในการรักษาพยาบาล เพื่อให้ประชาชนชาวเมืองกะทู้ได้เข้าถึงบริการด้านสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ รวมถึงส่งเสริมการบริการด้านการตรวจสุขภาพ ในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในอนาคต โดยเริ่มมิติใหม่การให้บริการทางการแพทย์ด้วยการเปิดให้บริการ ศูนย์บริการเทคนิคการแพทย์ เพื่อรองรับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นนโยบายมหาวิทยาลัยนะครับ คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยเรามีอยู่ห้าวิทยาเขต ทีนี้ในส่วนของวิทยาเขตภูเก็ต เนื่องจากว่าสภาพหรือบริบทของพื้นที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับการท่องเที่ยว ก็เลยมองว่าที่ว่าประเทศไทยเนี่ยคนไทยมีอะไรดี มีอะไรเด่น สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเรามีดีแน่ๆก็คือในเรื่องของจิตบริการ การดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องอาหาร เราก็จะเอาเรื่องนี้แหละมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาทดแทนเรื่องการท่องเที่ยว แบบเดิม ซึ่งการท่องเที่ยวแบบเดิมนี่เราก็ถือว่ายังมีแบบแบบเดิมอยู่นะ เพียงแต่ว่าเราจะไปส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าเราก็ต้องมีการผลิตบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ อันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือดูแลสุขภาพของคนในพื้นที่ในในภูเก็ตและอันดามัน ส่วนที่สองก็คงจะ ไปสร้างรายได้คู่ขนานนี้ไปกับการท่องเที่ยวที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยสภามหาวิทยาลัยให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตเนี่ยดำเนินโครงการศูนย์สุขภาพนานาชาติอันดามันนะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเพื่อผลิตบุคลากรทางด้านสาธารณสุขทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ การให้บริการในเรื่องสาธารณสุขโดยการมีโรงพยาบาลศูนย์ความเป็นเลิศ ในอนาคตก็เป็นที่ยอมรับว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันมีความก้าวหน้า เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีหมอทุกคนที่มีความเชี่ยวชาญทุกด้าน อยู่ที่นี่ แต่เราอาจจะมีหมออยู่ที่วิทยาเขตหาดใหญ่ มีหมอที่เชี่ยวชาญจากกรุงเทพ มีหมอเชี่ยวชาญจากต่างประเทศ มาร่วมกันดูแลรักษาขั้นต้นเนี่ยเราจะแยกการรักษา ออกเป็นสองส่วนก่อนนะครับส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นการรักษากับโรคที่มีความซับซ้อนที่ทางพื้นที่รักษาไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราได้คุยกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าสิ่งที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะดำเนินการต่อไปนี้จะไม่มีความซ้ำซ้อนกับสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุข ดูแลอยู่เราจะสร้างโรงพยาบาลขนาดสามร้อยเตียง นะครับซึ่งจะดูแลคนไทย และชาวต่างชาติเพื่อเป็นการสร้างเม็ดเงินให้กับพื้นที่ส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากจะพยายามดูแลสุขภาพช่องปากที่เราเรียกว่าโรงพยาบาลทันตกรรมดิจิทัลเนี่ยให้กับคนในพื้นที่เพื่อได้รับการดูแลในเรื่องดังกล่าวจากการสำรวจของเรานะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาประเทศไทยนะครับมีความนิยมชมชอบในเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากของประเทศไทยเขามีความเชื่อถือในเรื่องดังกล่าวการบริการอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของการบริการศูนย์เทคนิคการแพทย์อย่างที่เราเปิดในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการให้บริการการตรวจวัดพารามิเตอร์ต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลือดเรื่องของน้ำตาลเรื่องของสารคัดหลั่งเรื่องของโควิดเรื่องของความผิดปกติของเซลล์เรื่องของการคัดกรองโรคมะเร็งเรื่อง ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย เราก็จะมีการตรวจตามความต้องการหรือตามคำสั่งของแพทย์ขอให้ความมั่นใจนะครับว่าด้วยมาตรฐานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราก็จะสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพ ในการดูแลในการรักษาในการตรวจนะครับเรามีความร่วมมือกับทุกทุกภาคส่วนในจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยเฉพาะ ทางเทศบาลกะทู้ซึ่งเราถือว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดอย่างยิ่งนะครับ ท่านนายกเทศบาลกะทู้นะครับ ท่านนายกดรชัยอนันต์ สุทธิกุลเนี่ยท่านก็ให้ความกรุณาเราเยอะเราได้เชิญท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโดยเป็นกรรมการส่งเสริมกิจการของมหาวิทยาลัยแล้วท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ ส่งเสริมได้สนับสนุนได้ขับเคลื่อนนโยบายจนเป็นรูปเป็นร่างมันต้องขอขอบคุณท่านมาอย่างมากในที่นี้นะครับในเรื่องของคุณภาพการรักษานะครับเราอาจจะอยู่ระหว่างการเตรียมการตรงนี้เราอาจจะรักษาเหมือนกับ สถานอื่นๆทั่วๆไปอีกประมาณห้าปีข้างหน้าโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะมากๆนะครับก็จะเกิดขึ้นที่พื้นที่แห่งนี้ซึ่งก็จะเป็นโอกาสในการรักษาโรคยากๆกับปัญหาสุขภาพของคนในพื้นที่ท่านก็ต้องเดินทางไปม.หาดใหญ่หรือไม่ก็ต้องไปกรุงเทพหรือบางท่านอาจจะต้องไปต่างประเทศซึ่งเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลการดูแลรักษาก็ยากแต่สิ่งเหล่านั้นกำลังจะเกิดในพื้นที่ซึ่งค่าใช้จ่ายจะต่ำกว่าคุณภาพก็ไม่ด้อยกว่าหรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำณวันนี้ที่เรามีการเปิดศูนย์ให้บริการทางเทคนิคการแพทย์เพื่อต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดเมืองจังหวัดภูเก็ตเพราะว่าเราต้องมีการเตรียมความพร้อมต้องมีการตรวจต้องมีการสร้างห้องปฏิบัติการมีการเตรียม จุดตรวจหนึ่งในนั้นที่จังหวัดมอบหมายก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วันนี้เราเปิดเพื่อต้องการที่จะบอกกับทุกๆฝ่ายว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการตรวจสามครั้งนะครับหนึ่งตรวจวันแรกที่เข้ามาสองตรวจวันที่หกเมื่อได้อยู่ในภูเก็ตสามตรวจในวันที่สิบสามเพราะฉะนั้นเขาจะต้องตรวจสามครั้งเป็นอย่างน้อย ท่านสามารถที่จะเข้ามาตรวจแบบสะดวกมากก็คือแบบ drive thru ท่านจะเลือกแบบไหนแบบ walk in เข้ามาก็ได้แบบ drive thru ท่านไม่ต้องลงจากรถก็ได้ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ คนละห้านาทีท่านก็สามารถที่จะ รับบริการการตรวจแล้วท่านก็ขับรถออกกลับไป รอผล เราจะแจ้งออกไปว่าท่าน มี การติดเชื้อโควิดหรือไม่
ปัจจุบัน ศูนย์บริการเทคนิคการแพทย์ได้ให้บริการตรวจสุขภาพทั่วไป ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมในหญิงตั้งครรภ์ การตรวจภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนในเด็ก และบริการตรวจวิเคราะห์เพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมผลักดันให้จังหวัดภูเก็ตเป็นศูนย์กลางการบริการทางการแพทย์ หรือ Medical Hub แห่งฝั่งอันดามันประเทศไทย